โอเคฮะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Payday สอง อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ตามชื่อคลิปหรือว่าปกคลิปเลยนะ วันนี้เราก็จะพามาดูเจ้าตัวหน้ากากของเกม Payday สอง ที่แอบซ่อนความมีประโยชน์เอาไว้นะครับ ซึ่ง มือใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับ หรือบางคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ อย่างผมเองเนี่ยเล่นมาเป็นปีแล้วยังเพิ่งจะมารู้ได้ไม่นานนี่เองนะฮะว่าไอ้พวกหน้ากากพวกนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเปิด Night Vision ได้นะครับ โอเค จะมีหน้ากากอะไรกันบ้างเดี๋ยวพาไปดูกันเลยฮะ หน้ากากอันแรกนะครับ หน้ากากอันนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัวนี้เป็นปลดล็อกได้โดยทำ Achievement Gold Run นะครับ ในด่าน Murky Station ซึ่งผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับต้องปลดล็อก Achievement อันนี้ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถไปหารับชมได้นะผมในช่องผมเลย แล้วก็ เจ้าตัว Achievement อันนี้ก็ปลดได้ไม่ยากนะ เออ อ่ะ เจ้าตัว Night Vision อันนี้นะผมก็ เปิดแล้วเนี่ยจะเป็น Night Vision สีขาวนะครับผม จะเป็นภาพสีขาวดำนะครับ ถ้าเกิดใครชอบภาพประมาณนั้น แต่ผมว่ามันค่อนข้างที่จะมองออกยากพอสมควรเลยนะ ก็อาจจะไม่เหมาะกับผมเท่าไหร่ แต่อาจจะเหมาะกับคุณผู้ชมนะ ก็ลองไปดูได้ผม แต่ว่าดีไซน์ผมไม่ค่อยชอบนะ เอ่อ แล้วก็อันต่อมาครับผม อันนี้ ซึ่ง เอ่อ ผมไม่รู้ว่าอันนี้ผมปลดล็อกมาได้ยังไง ผมก็ลืมเหมือนกัน ผมได้มานานมากแล้วนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่ของ ดี แอล ซี นะครับ อันนี้ไม่ใช่ของ ดี แอล ซี นะ นี่ อันนี้ครับผม ดีไซน์ดูเท่ฮะ ดูเท่มากเลย นะฮะ เจ้าตัว Night Vision อันนี้นะผมก็จะ กดใช้แล้วนะผมก็จะเป็น เอ่อ Night Vision สีเขียวนะครับ ไม่ได้สีเขียวมากนะผม สีเขียวอ่อนๆนะครับ ซึ่งก็ดูจะทำให้คุ้นตาเนาะ เพราะว่าเราจะคุ้นตากับสี Night Vision สีเขียวอยู่บ่อยนะครับ หลายเกมชอบทำเนาะ จริงๆแล้ว Night Vision มันก็ยังมีสีหลายๆสีนะผม บางทีก็เป็นสีฟ้าอ่อนๆบ้าง สีขาวบ้าง แต่เราจะคุ้นชินกันเป็นสีเขียวนะครับ ก็หน้ากากนี้ครับ เท่ดีนะผม ดีไซน์ดูว่า ดูดีเลยนะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะผม กด Night Vision ใช้ได้เลย เอ่อ แล้วก็อันต่อมานะครับ อ่า มีให้เลือกเหมือนกันนะครับ นี่อันนี้ครับผม อันนี้เนี่ย อืม เดี๋ยวขอออกมาดูกัน อันนี้นี่เหมือนจะเป็น ดี แอล ซี นะฮะ เนี่ยหน้ากากอันนี้ เจ้าตัวนี้เหมือนจะเป็น ดี แอล ซี นะครับ ก็ดีไซน์ผมก็ไม่ชอบเท่าไหร่นะ <laughs> ก็นั่นแหละฮะ มันเปิดปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการเปิดใช้ Night Vision สีเขียวนะครับ เหมือนกับเจ้าตัว อันเมื่อกี้เลยนะครับ ซึ่งอันเมื่อกี้ดีไซน์เท่กว่าเยอะเลยนะครับ ก็ไปเลือกใช้กันได้ครับ ใครชอบดีไซน์แบบไหน หรือว่าใครชอบสี Night Vision แบบไหนก็ ไป เลือกใช้กันเอาเองนะครับ ก็ถ้าถามว่าด่านไหน ควรใช้บ้างไม่ควรใช้บ้าง อันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะคิดกันได้อยู่แล้วเนาะ <laughs> แต่ว่าผมก็อยากจะแนะนำยกตัวอย่างให้กันแล้วกันเนาะพวกด่านมืดๆ อย่าง Flaming Flame วันที่สามเนี่ย คนจะชอบบ่นกันว่ามันเล่นยากบ้างอะไรบ้าง แต่สำหรับผมผมว่าไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ Flaming Flame วันที่สามเนี่ย การ์ดมันจะใส่ชุดดำนะครับ แล้วก็ map เนี่ยมืด มืดตื้อเลยนะ คือมันก็มีไฟแหละ แต่มันมันไม่ไม่สว่างเลยอะ่ะ คือมันมองยากนะครับ ถ้าเกิดเอาไว้เล่นเนี่ย มีประโยชน์มากช่วยได้เยอะเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Night Vision ถ้าไปเล่นด่านพวกนี้นะครับ อ่าแล้วก็อะไรอีกอะ Shadow Raid นะครับ Viking Feed นะครับ แล้วก็อ่าด่าน นึกไม่ออกอะก็นั่นแหละฮะประมาณนั้นนะครับ ด่านไหนมืดก็เอาลองไปใช้ดูนะครับ ถ้าถามว่าจะกดใช้เจ้าตัว Night Vision นี้ยังไงนะครับ Night Vision เนี่ย ก็ เลยฮะ กดปุ่ม V นะครับ กดปุ่ม V อ้าวบางคนอาจจะถามว่า เอ้ย ปุ่ม V เนี่ยมันเปลี่ยนโหมดกระสุนนี่ว่า เอ่อ ให้กดปุ่ม V ค้างนะครับ ก็จะเป็นการเปิดใช้ Night Vision นะครับ ส่วนวิธีปิดก็กดปุ่มเดิมนั่นแหละฮะ V ค้างเหมือนเดิมนะครับ อ๋อ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวผมมีคลิป gameplay ที่ใช้ Night Vision เล่น Flaming Flame วันที่สาม ให้ดูอีกนิดหน่อยนะฮะ ไม่ได้มีให้ดูจนจบหรอก ให้ดูแค่นิดนึงก็พอว่ามันช่วยได้เยอะพอสมควรนะครับ ก็ไปหาลองมาเล่นกันได้ครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าพวกด่านเหล่านี้ด่านมืดๆเหล่านี้มัน เล่นยากดูออกยากโดยเฉพาะคนที่ เอ่ออาจจะมี พี ซี สเปคต่ำแบบผมเนี่ย เวลาปรับภาพต่ำๆเนี่ยมันมองอะไรยากมากนะครับ โดยเฉพาะยิ่งมืดๆอย่างเงี้ย คือบางทีผมก็มองไม่เห็นการ์ดหรอกฮะนะ ก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับ อ่ะแค่นี้ครับผมสำหรับคลิปนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้เท่านั้นเองนะสำหรับใครที่รู้แล้วก็ ก็ไม่มีอะไรนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ อ๋อลืมลืมลืม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะฮะก็ลองไปดูคลิปอื่นๆในช่องผมก่อนก็ได้นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกันส่วน ใครที่ดูคลิปนี้มาจนถึงณจุดนี้ก็คุณควรจะกดไลค์ได้แล้วนะฮะกดเลยฮะ เออกดเลยฮะบ๊ายบายฮะ
I hope you got a lot of cameras. It'll make it easier for us to find all the devices.
Guard. Watch out. Guard.
Look at that view. That's the tablet P C. Perfect. We are making progress. Two more. Keep on searching. sixteen hundred Penn. Maybe we go there for a... Drugs planted. Senator framed. Bad guys one, politicians zero. Well done. Very smooth operation in there.